สูตรเด่นสุดนะทุกคนครับสูตรเด่นสุดนะครับหยุดที่อาจารย์วชิรศักดิ์เลขบทนี้ครับ สูตรเด่นสุดอยู่ที่อาจารย์ศักดิ์เลขบทนี้นะทุกคนเอาจริงๆนะทุกคนครับ สูตรผมเนี่ยมีอยู่สองสูตร นะครับสูตรผมมีอยู่สองสูตรครับ สูตรแรกเนี่ย ผมเด่นสี่กับห้า สูตรสองผมเด่นหก แปดกับเก้า แล้วก็ผมดูจากดวงดาวเนี่ยทุกคนครับ มันชอบทั้งสองตัวเลย แต่แปดกับเก้าเนี่ย มันเด่น ราศีกุมคุณเห็นไหมครับเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะแล้วคุณราศีกุมมันเป็นกระจุกเลยราศีกุมเด่นมาก ราศีกุมเด่น นะครับราศีกุมเด่นราศีมีนก็เด่น กุมคือเลขแปดราศีมีนคือเลขห้า ผมก็เลยแบบโอ้โหเลือกไม่ถูกทุกคนเลือกไม่ถูกจริงๆ ผมก็เลยเลือก ดาวที่มันกระจุกตัว นะครับคือเลขแปดกับเลขเก้า นั่นแหละ นะครับนะแต่ผมบอกเลยว่าสี่ ห้า แปด เก้าเนี่ย มาแน่นอนอย่างน้อยสองตัว นะครับแปด สี่ ห้า แปด เก้ามาแน่นอนอย่างน้อยสองตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับซื้ออะไรก็ได้ทุกคนครับขอให้มีสี่เลขนี้คุณมีโอกาสถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวและสามตัวแน่นอนครับ นะครับคุณมีโอกาสถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวและสามตัวแน่นอน อ่ะทุกคนครับตัวแรกครับคือ อันนี้อ่ะทุกคนครับตัวแรกตัวนี้ครับคือเลข ห้าสี่ครับ คือเลขห้าสี่ ทุกคนสี่ห้าห้าสี่เคยออกไปไหมครับตัวนี้ เหมือนเคยออกปะ ออกไปแล้วปะ เหมือนออกไปแล้วอะ ล่างอะครับถ้างวดนี้ห้าสี่มาทุกคน ถ้าห้าสี่มา ผมว่าไปบน ผมว่าไปบนครับ ต่อไปครับทุกคน ศูนย์ห้าครับ ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์ห้าตัวนี้มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ศูนย์ห้าตัวนี้มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อาจารย์ครับงวดนี้การันตีใช่ครับทุกคนครับงวดวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยผมการันตีห้อง วี ไอ พี นะทุกคนครับไม่ถูกให้ฟรีจนกว่าจะถูกนะครับ ไม่ถูกให้ฟรีจนกว่าจะถูกนะทุกคน นะครับมีใครยังไม่ได้เข้ารีบเข้านะทุกคน นะครับมีใครยังไม่ได้เข้ารีบเข้านะทุกคน นะครับ ต่อไปทุกคน สามสิบสองครับ สามสิบสองนะครับ สามสิบสองครับ นะครับต่อไปทุกคน สามห้าครับ นะครับสามห้าตัวนี้ นะครับสามห้าตัวนี้ ก็มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะครับสามห้าตัวนี้มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะนะครับ อ่ะต่อไปทุกคน หกห้าครับ หกห้าตัวนี้ ก็มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับตัวนี้ อ่ะ ต่อไปครับทุกคน หกสิบแปดครับ หกสิบแปด นะครับ ตัวนี้ผมชอบบนมากกว่าล่างนะตัวนี้ผมชอบบนมากกว่าล่างนะครับหกสิบแปดครับ หกสิบแปดผมชอบบนมากกว่าล่าง ผิดก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้ารู้ให้ตัวเดียวใช่พี่ นะครับแค่นี้ถ้าผมบอกว่าไม่แม่นนะทุกคนอันนี้เอาเอานี้อันนี้พูดตรงๆนะทุกคน ผมเนี่ยให้เลขเน้นในห้อง วี พี เข้ามาสามงวด นะครับ สามงวดติดนะออกเลขเน้นน่ะนะครับ เอ่องวดนั้นออกอะไรเอ่อห้าเจ็ด นะครับแล้วก็มี ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าออกเน้นเลยเน้นเลยทุกคนครับเน้นเน้นล่างเลยออกศูนย์เก้าตรงๆแล้วก็เจ็ดเก้าให้หางเดียว อันนี้ขนาดไม่รู้นะทุกคน บางคนบอกว่าอาจารย์ครับมีเลขอีกไหมอะไรเงี้ยทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ทุกคนครับผมไม่รู้ว่าเลขออกอะไรนะครับแต่มัน เขาเรียกว่าไงอ่ะทุกคน มันคือสูตรการคำนวณ อีกส่วนผสมหนึ่งครูบาอาจารย์เขาก็บอกมาอย่างเช่นเนี่ยที่แรกผมจะให้แปดเก้าเนี่ยอยู่อยู่ในสูตรเด่นสุด เขาบอกว่าแปดเก้าไม่มาผมก็เลยแบบอ่ะผมก็เลยไม่ให้แค่นั้นแหละ นะครับซึ่งถามว่าผมซื้อไปเยอะไหมตัวแปดเก้าผมซื้อไปเยอะมาก นะครับผมซื้อไปเยอะมากทุกคนสำหรับแปดเก้านะแต่แบบครูบาอาจารย์เขาบอกว่าไม่มา อย่างแปดสองเนี่ยที่ผมบอกกับสมาชิกว่าเออมันไม่มามันคือสูตรผม นะครับมันคือสูตรผม นะครับ อาจารย์ในห้อง วี พี อาจารย์เน้นไปแล้วหรือยังทุกคนอาจารย์ในห้อง วี พี อาจารย์เน้นไปแล้วนะครับเน้นไปแล้ว นะครับต่อไปทุกคนครับ ห้าแปด นะครับห้าแปดตัวนี้มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ต่อไปทุกคนครับ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ทุกคนตัวนี้ทุกคนครับผมชอบบนมากกว่าล่างนะครับเก้าสิบสี่ครับ เก้าสิบสี่ผมชอบบนมากกว่าล่าง ต่อไปทุกคน แปดสิบสี่นะครับตัวนี้ผมชอบบนมากกว่าล่างครับแปดสิบสี่ครับ ผมชอบบนมากกว่าล่างครับ อาจารย์ว่าแปดสองมาไหมแปดสองผมบอกเลยว่าดับสนิทครับ แปดสองดับสนิท แต่แปดเก้าเนี่ยอุ้ยในใจชอบมากเลยทุกคน ผมซื้อลอตเตอรี่ไปเยอะมากเลยอ่ะเป็นร้อยใบเลยอ่ะ อ่ะทุกคนครับ อาจารย์ครับเป็นคนใหม่ค่ะใครเป็นคนใหม่กดติดตามไว้นะครับใครเป็นคนใหม่กดติดตามไว้ต่อไปทุกคนครับคือ เก้าหกครับ ตัวนี้เก้าหกทุกคนมีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับตัวนี้จริงๆครับแต่มันน่าจะอั้นไปแล้วเนาะ อั้นไหมทุกคนเก้าหก ทุกคนผมถามหน่อยสิ ผมถามหน่อยสิทุกคน ไอ้เลขหนึ่งสี่เนี่ยเป็นเลขอะไร เลขหนึ่งสี่เป็นเลขอะไรครับ ผมเห็นดังจังเลย อ่ะต่อไปทุกคน ทุกคนผมให้ระวังเบิ้ลเนี่ย สองหางทุกคนผมให้สมาชิกเนี่ยระวังเบิ้ลสองเลขแต่ทีแรกจะให้สามเลข ระวังเบิ้ลเนี่ย สองสอง แปดแปดแล้วก็เก้าเก้า เก้าเก้าเบิ้ลเก้าเก้าอั้นไหม เก้าเก้าอั้นไหมก่อน สองสองแปดแปดแล้วก็เก้าเก้า เก้าเก้าอั้นบอก ไม่อั้น หนึ่งสี่ไม่รู้นะผมไม่ชอบอ่ะใครจะซื้อก็ซื้อเถอะ จริงๆแต่ผมแต่สมาชิกก็ประหยัดต้นทุนไปแล้วนะทุกคนครับ ประหยัดต้นทุนไปแล้วนะทุกคนแปดสอง ไม่มาแน่นอนแปดเก้าคือเงื่องกลางเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกผมว่าอย่างนี้ว่าแปดเก้าไม่มา โอเคเนาะ นะครับนะอ่ะทุกคนนะครับส่วนใครจะเข้าห้อง วี ไอ พี นะครับ ผมจะให้วันนี้เมื่อวานใครที่ไม่ทัน